เรื่องไอไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่เราใช้สิ่งนี้ทาครั้งเดียวพรุ่งนี้หายเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ตอนนี้ผมกำลังไอหรือหลายๆคนนะครับ ยังมีอาการไออยู่นะครับ แต่เราแก้ปัญหาอาการไอได้ เราใช้สิ่งนี้นะครับ ทาวันนี้คืนนี้นะครับ พรุ่งนี้อาการไอของเราหายเลยครับ แต่เราอย่าใช้ สิ่งนี้นะครับนำมาทาที่จมูกโดยเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งนี้จะมีความเย็นจะทำให้เราไอมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ วิธีการใช้สิ่งนี้นะครับ แก้อาการไอ แก้อย่างไร ทาครั้งเดียวพรุ่งนี้หายไอเลยครับ นี่นะครับ ผมจะมาบอกประสบการณ์จริงว่าเราใช้สิ่งนี้ทานะครับ ทาคืนนี้พรุ่งนี้นะครับ หายไอเลยครับ วันนี้ผมจะมาสมมุติและสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าตรงนี้นะครับเป็นฝ่าเท้าทั้งสองข้างของเรานะครับ เราจะแก้ไอได้อย่างไร ที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างของเรานะครับ จะมีศูนย์รวมประสาทจำนวนมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้สิ่งนี้ทาเข้าไปนะครับ ทาเยอะๆเลยครับ ให้เยิ้มๆก็ได้ครับ ทาเข้าไปเลยครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นฝ่าเท้าของเรานะครับ ทาเข้าไปทั้งสองข้างเลยนะครับ ทาให้เยิ้มๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เราทาไว้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะมาใส่ถุงเท้า สมมุติก่อนนะครับว่าตรงนี้เป็นฝ่าเท้าและเป็นเท้าของเรานะครับ เราจะนำถุงเท้ามาใส่เลยครับ ให้เท้าของเราอบอุ่น ครับ ใส่คลุมไว้แบบนี้เลยครับ อย่าเพิ่งไปถอดนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เรามาลองสังเกตกันดูนะครับ ใครที่มีอาการไอมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอนห้องแอร์หรือนอนห้องพัดลมนะครับ แต่ถ้าใครนอนห้องพัดลมนะครับ ผมจะแนะนำก่อนนะครับ ควรหยุดเปิดพัดลมนะครับ เพราะว่าถ้าอาการไอยังไม่หาย เราเปิดพัดลมนะครับ อาการไอจะมากขึ้น และเรามาทำสิ่งนี้อย่างที่ผมบอกเลยครับ คือนำวิกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยนำวิกนะครับ ถ้าใครไม่มีไปหาซื้อมาเลยครับนะหายอาการไอแน่นอน วิกสำหรับแก้หวัดนะครับ เราอย่าไปทาจมูกโดยเด็ดขาด เรานำมาทาที่ฝ่าเท้าของเราทั้งสองข้าง และใส่ถุงเท้านี่ครับ ใส่ถุงเท้าไว้แบบนี้เลยครับ ทั้งคืนเลยครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เราลองสังเกตดูได้ อาการไอของเรานะครับ จะลดลง เก ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะจะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่ครับได้ประโยชน์มากนะครับไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเราแต่ได้ประโยชน์แก้อาการไอได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับและคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากการแก้อาการไอด้วยวิกนะครับแต่เราอย่าทาจมูกของเราโดยเด็ดขาดเพราะว่าจะเพิ่มอาการไอเพราะว่าวิกนะครับจะมีความเย็นนั่นเองครับเรานำมาทาที่ฝ่าเท้าของเรานะครับไม่ใช่ที่ฝ่ามือนะครับจะต้องเป็นที่ฝ่าเท้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าที่ฝ่าเท้าจะมีศูนย์รวมของประสาทนั่นเองครับจะช่วยลดอาการไอได้ดีมากและถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับเรานำวิกนะครับครับ ที่แก้หวัดนะครับคือวิกแก้หวัดนั่นเองครับมาทาที่ฝ่าเท้าของเราทั้งสองข้างและใส่ถุงเท้านะครับทั้งสองข้างเลยครับวิกนะครับจะช่วยเราหายไอได้ภายในหนึ่งคืนเลยครับ